โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ t2j Channel เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่กับการแจกรูปนักเตะรอบที่สองนะครับผมเป็นทีม liverpool นะครับผม นี่ก็รูปจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเคนะครับ มีพวกนี้นะนักเตะที่เข้าใหม่ๆบางคนก็ไม่มีนะครับผมเช่น เอ่อคาริอุสนะครับเอ่อผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับผม มันยังไม่อัปเดตรูปนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับลอง ดูกันเอาเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูวิธีโหลดนะครับ โอเคครับผม เอ่อให้คุณเข้ามาที่ ลิงก์กด เข้าไปที่ลิงก์ที่อันนี้ครับที่ผมทิ้งไว้ ใต้ description นะครับโอเคนี่มันก็จะมีอันนี้ให้ดาวน์โหลดก็คลิกดาวน์โหลดไป ปึ๊บ โอเคเมื่อคุณได้แล้วคุณก็ไปที่เอ่อมันดาวน์โหลดไว้นะครับ ของผมอยู่ document อยู่ตรงนี้ โอเค อยู่ตรง liverpool สองพันสิบหกนะมันจะเขียนแบบนี้นะครับ และจากนั้นนะฮะให้คุณกดแยกไฟล์ลงที่นี่ ปุ๊บ นี่คุณก็ได้ประมาณนี้ฮะหรือถ้าใครไม่อยากให้มันรกแบบนี้ก็ กดแยกไฟล์ลงที่นี่อ่าแล้วก็แบบนี้ โอเค จะได้เป็นไฟล์มาครับ โอเคนี่ลบไปก่อน ปุ๊บ ประมาณนี้นะ ให้คุณซูมครับผม โอเค copy ครับผม ไปใน ไฟล์ที่อันนี้นะครับ ที่เก็บ FIFA Online สามไว้นะ ผมอยู่ได้ได้ E FIFA Online ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มาที่ Player แล้วก็ ปุ๊บ เอาลง เรากดวางนะครับปุ๊บกดกระถูกอันแรกปั๊บ ตึ๊บตึ๊บ นี่มันจะขึ้นมาทดแทนแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผมว่ารูปมันขึ้นหรือเปล่าครับไป โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมโอเค ก็แป๊บนึง ฤดูกาล ไปห้าแล้วเรามาดูรูปกันนะครับว่าขึ้นหรือเปล่านี่ครับผม จอแดนเฮนเดอร์สันขึ้นนะโอเค น่าสนใจเหมือนกันนะความปืนเนี่ย นี่ คูตินโญ่นะสเกิร์เทลนี่ย้ายไปเฟเนบาเช่แล้วนะ ก็เลยไม่มีนะ แต่นั้นหน้าฟิมิโน่อะไรประมาณนี้ รอบเรนสเตอริต โอเคประมาณนี้นะ ต่อไปครับเป็นพวกที่ไม่ เอ่อเพิ่งย้ายมาฤดูกาลล่าสุดนะครับผม เป็นมาติปมาเน่แล้วก็มีอะไรอีกสองคนนะฮะจำชื่อไม่ได้นะโอเค นี่นะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับผม แล้วคุณนะครับ บ๊ายบายครับ